คุยเฟื่องเรื่องศัลย์
สวัสดีทุกคนครับ ก็ยินดีต้อนรับทุกท่านกลับเข้าสู่รายการคุยเฟื่องเรื่องศัลย์นะครับ กับผมนะครับนายแพทย์โภคินเพชรหอมครับ ก็สำหรับวันนี้นะครับ หมอมีเรื่องราวที่เกี่ยวกับโรคมะเร็งเต้านมนะครับ มาเล่าให้ทุกคนฟังเช่นเคยนะครับสำหรับเรื่องราวในวันนี้ครับเป็นเรื่องราวที่น่ารู้มากเลยนะครับ เป็นเรื่องราวเกี่ยวกับเรื่องของหินปูนเกาะเต้านมครับ ซึ่งหินปูนเกาะเต้านมนี่ครับเป็นเรื่องที่ร่างกายกำลังเตือนเรานะครับว่าคุณอาจจะกำลังเป็นโรคมะเร็งเต้านมระยะเริ่มต้นอยู่ก็ได้นะครับ สำหรับในปัจจุบันครับโรคมะเร็งที่ฆ่าชีวิตนะครับคุณผู้หญิงเนี่ยอันดับหนึ่งนะฮะในโลกนะฮะและในประเทศไทยนะฮะก็คือโรคมะเร็งเต้านมนั่นเองนะครับซึ่งโรคมะเร็งเต้านมเนี่ยครับมันมีความน่ากลัวของมันคือถ้าหากว่าคุณเป็นระยะที่มันไกลๆอย่างเช่นระยะที่สี่เนี่ยโอกาสรักษาหายมันก็จะค่อนข้างต่ำอยู่เหมือนกันนะฮะแต่ในขณะที่ถ้าคุณเป็นโรคมะเร็งเต้านมในระยะเริ่มต้นนะครับคุณก็จะมีโอกาสรักษาหายบางครั้งนะครับ เก้าสิบเก้าถึง หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยทีเดียวนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยในการที่เราจะป้องกันโรคมะเร็งเต้านมเนี่ยครับก็จำเป็นที่จะต้องทำการตรวจคัดกรองมะเร็งเต้านมครับซึ่งตรวจคัดกรองมะเร็งเต้านมเนี่ยครับก็จะประกอบด้วยองค์ประกอบการตรวจอยู่ทั้งหมดสองอย่างด้วยกันนะฮะซึ่งสองอย่างที่ว่าเนี่ยอันที่หนึ่งเลยฮะคือการที่มาพบคุณหมอครับแล้วให้คุณหมอเนี่ยตรวจคลำเต้านมของคุณกับตรวจรักแร้นะครับดูว่ามันมีความผิดปกติอะไรไหมนะครับมีก้อนเต้านมที่ผิดปกติหรือเปล่านะครับหรือว่ามีต่อมน้ำเหลืองรักแร้ที่ผิดปกติไปนะครับซึ่งมันจะมีสัญญาณต่างๆนะครับที่จะบ่งชี้ว่าคุณเนี่ยกำลังเป็นมะเร็งเต้านมหรืออยู่หรือเปล่านะครับสำหรับเรื่องที่สองครับก็คือเรื่องของการทำรังสีวินิจฉัยนะครับรังสีวินิจฉัยก็คืออย่างเช่นการทำอุลตราซาวด์เต้านมครับหรือการทำแมมโมแกรมเต้านมนั่นเองนะครับการทำแมมโมแกรมเต้านมเนี่ยคืออะไรนะฮะการทำแมมโมแกรมเต้านมคือการที่เราฉายรังสีเอ็กซเรย์นะครับผ่านเนื้อเยื่อเต้านมนะฮะแล้วทำให้เห็นลักษณะของ เอ่อความผิดปกติภายในเนื้อเยื่อเต้านมครับให้จินตนาการเหมือนเวลาคุณถ่ายกล้องถ่ายรูปบนกล้องฟิล์มนะครับเราก็จะเห็นความผิดปกติในเนื้อเยื่อเต้านมได้เหมือนกับที่รูปที่มันไปอยู่บนฟิล์มนั่นเองนะครับ ซึ่งโดยปกติแล้วครับในการทำแมมโมแกรมเนี่ยครับเราก็จะทำแมมโมแกรมทั้งหมดสองวิวด้วยกันนะฮะวิวแรกก็คือวิวแนวตั้งนะครับวิวที่สองนะครับคือวิวแนวนอนนะครับวิวแนวตั้งกับวิวแนวนอนเนี่ยเมื่อประกอบกันนะครับก็จะทำให้เห็นลักษณะของเอ่อจุดผิดปกตินะครับเป็นสามมิตินะครับก็คือกว้างยาวสูงนะครับว่าอยู่ตรงตำแหน่งไหนของตัวเต้านมคุณนั่นเองนะครับ ก็การทำแมมโมแกรมนะครับก็จะทำให้เราสามารถเห็นความผิดปกติได้หลายอย่างนะครับในเต้านมของคุณนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการมีก้อนในหน้าในหน้าอกนะครับมีแคลเซียมนะฮะหรือหินปูนผิดปกตินะครับมีหัวนมที่ถูกดึงรั้งนะครับหรือแม้กระทั่งนะต่อมน้ำเหลืองผิดปกติในเต้านมหรือรักแร้เนี่ยก็จะเห็นได้จากแมมโมแกรมเช่นเดียวกันนะครับ สำหรับเรื่องราววันนี้นะครับที่เราจะมาคุยกันนะครับก็เป็นเรื่องราวของภาวะหินปูนเกาะเต้านมนะครับหรือสิ่งที่เราเรียกว่า breast calcification ครับตัว breast calcification หรือหินปูนเกาะเต้านมเนี่ยมันมีความสำคัญอย่างไรฮะ ก็โดยปกติแล้วครับเมื่อคนเราอายุมากขึ้นนะฮะก็จะมีการเกาะของแคลเซียมตามอวัยวะนะครับจุดต่างๆนะครับไม่ว่าจะเป็นกล้ามเนื้อนะครับหรือหลอดเลือดนะฮะหรือว่าแม้กระทั่งในเต้านมเองครับก็มีแคลเซียมเกาะได้ครับแต่แคลเซียมที่เกาะในเนื้อเต้านมบางชนิดครับที่มีการเรียงตัวบางแบบครับมันกำลังจะบ่งชี้ครับว่าในเต้านมของคุณครับมีความผิดปกติอยู่นั่นเองครับที่นำไปสู่เรื่องของโรคมะเร็งเต้านมครับ ก็โดยปกติแล้วครับในแคลเซียมที่อยู่ในเต้านมเนี่ยครับก็จะแบ่งได้เป็นสองกลุ่มหลักๆใหญ่ๆนะครับกลุ่มแรกครับเราเรียกว่า benign calcification นะฮะหรือเป็นแคลเซียมครับที่เกาะเต้านมที่มันไม่มีความสัมพันธ์กับโรคมะเร็งเต้านมนะครับและ suspicious morphology นะครับคือเอ่อการเกาะการเรียงตัวของหินปูนเนี่ยที่กำลังบ่งชี้ว่าคุณอาจจะกำลังเป็นมะเร็งเต้านมนั่นเองนะครับ สำหรับตัวแรกครับเรามาคุยกันถึงตัวที่ดีๆก่อนนะฮะเขาเรียกว่า benign calcification หรือโรคหินปูนเกาะเต้านมที่ไม่มีความสัมพันธ์กับการเป็นมะเร็งเต้านมครับ สำหรับตัวแรกครับที่หมอจะแนะนำให้ทุกคนได้รู้จักนะครับเรียกว่า skin calcification หรือหินปูนเกาะผิวหนังบริเวณเต้านมครับซึ่งสาเหตุก็มาจากหลายๆอย่างนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของอายุที่มากขึ้นนะครับการที่เอ่อเราเคยไปสักอะไรมาอะไรหรือไม่มีเรื่องของตัวสิ่งแปลกปลอมอยู่ในผิวหนังนะครับก็จะมีแคลเซียมมาเกาะได้ที่ตามผิวหนังนะครับซึ่งผิวหนังของเต้านมเนี่ยก็มีแคลเซียมมาเกาะได้เช่นกันนะครับและการเกาะของแคลเซียมหรือหินปูนที่เกาะที่ผิวหนังเนี่ยไม่มีความสัมพันธ์กับโรคมะเร็งเต้านมนะครับ สำหรับตัวที่สองครับก็อย่างที่บอกไปครับเมื่อคนเราอายุมากขึ้นครับก็จะมีการเกาะของแคลเซียมตามอวัยวะต่างๆนะครับตัวแคลเซียมที่ไปเกาะที่ ตัวหลอดเลือดที่มาเลี้ยงเต้านมนี่ครับก็เป็นเรื่องปกติครับก็จะทำให้เราสามารถเห็นลักษณะการเรียงตัวของแคลเซียมเนี่ยในลักษณะเดียวกับการเรียงตัวของตัวหลอดเลือดที่มาเลี้ยงหัวนมหรือหลอดเลือดที่มาเลี้ยงเต้านมนั่นเองนะฮะซึ่ง การเรียงตัวแบบนี้เนี่ยก็ไม่มีความสำคัญกับการเกิดมะเร็งเต้านมเช่นกันนะครับ สำหรับตัวที่สามครับเราเรียกว่า coarse calcification ครับก็เป็นลักษณะของ calcification ขนาดใหญ่นะฮะที่มาเกาะในเนื้อเยื่อเต้านมนะฮะตัวนี้ก็ไม่มีความสัมพันธ์กับการเป็นมะเร็งเต้านมนะครับ ตัวที่สี่ครับเรียกว่า large rod เอ่อ like calcification นะฮะหรือเป็นลักษณะของแคลเซียมเนี่ยครับที่มันตกตะกอนในท่อน้ำนมนะฮะแล้วก็มีการอุดตันท่อน้ำนมนะครับก็จะเป็นลักษณะเหมือนแคลเซียมแท่งๆฮะแทรกอยู่ในตัวเนื้อเยื่อเต้านมนะครับซึ่งเรียงตัวกันตามท่อน้ำนมนะฮะการที่มันมีแคลเซียมที่เป็นแท่งๆใหญ่ๆเงี้ยก็คือเป็นลักษณะที่ปกตินะครับไม่ได้สัมพันธ์อะไรกับมะเร็งเต้านมเช่นกันครับ ตัวถัดไปครับเรียกว่า rim calcification ครับคำว่า rim เนี่ยมันมาจากคำว่าเอ่อเป็นชายขอบขอบนะฮะซึ่งตัวแคลซิแคลเซียมที่มันเกาะไอตัว rim ตัวเกาะเกาะขอบเนี่ยครับมันคือการที่แคลเซียมเนี่ยที่ไปสะสมตามขอบของถุงน้ำเต้านมหรือที่เราเรียกอีกโรคหนึ่งอีกชื่อหนึ่งว่าโรคซีสต์เต้านมนั่นเองครับซึ่งซีสต์เต้านมเนี่ยครับไม่มีมะเร็งเต้านมมาเกี่ยวข้องนะครับเพราะฉะนั้น rim calcification ก็ไม่ได้เกี่ยวข้องกับการเป็นมะเร็งเต้านมเช่นเดียวกันครับ ตัวถัดไปครับเรียกว่า milk of calcium นะครับก็คือน้ำนมในเต้านมเราก็ผลิตน้ำนมใช่ไหมฮะในน้ำนมเนี่ยมีแคลเซียมฮะเวลาที่เอ่อมันมีการตกตะกอนของแคลเซียมในน้ำนมเนี่ยมันก็จะทำให้เป็นลักษณะของ milk calcium นะครับซึ่งเวลาที่เอ็กซเรย์มาในแมมโมแกรมก็จะอ่านว่าเป็นตัวปกตินะครับไม่ใช่ความผิดปกติอะไรที่สัมพันธ์กับมะเร็งเต้านมนะครับ สำหรับตัวสุดท้ายขอสำหรับตัวสุดท้ายนะครับของตัวแคลเซียมที่เกาะเต้านมนะครับเราเรียกว่า suture calcification นะตัว suture calcification เนี่ยก็มาจากการที่สมมุติตอนที่อายุน้อยนะครับคุณได้ไปทำการผ่าตัดหน้าอกนะครับผ่าตัดเต้านมนะแล้วคุณหมอเนี่ยมีการใช้ไหมเย็บแผลนะครับในการเย็บเต้านมนะฮะมันก็จะมีแคลเซียมไปเกาะตามไหมเย็บแผลนะครับซึ่ง อย่างที่บอกไปฮะก็ตัวไหมเย็บแผลเนี่ยมันไม่ได้เป็นมะเร็งนะเพราะฉะนั้นก็ตัวแคลเซียมชนิดนี้ ก็ไม่เกี่ยวกับมะเร็งเต้านมเช่นเดียวกันนะครับ อ่ะคำถามถัดไปครับแล้วกลุ่มหินปูนไหนบ้างครับที่สัมพันธ์กับการเกิดโรคมะเร็งเต้านมครับ สำหรับหินปูนที่มีความสำคัญกับเรื่องเอ่อสัมพันธ์กับการเกิดโรคมะเร็งเต้านมนะครับโดยปกติแล้วเนี่ยเวลาที่หมออ่านผลแมมโมแกรมเนี่ยครับหมอจะเปิดฟิล์มขึ้นมาดูฮะแล้วหาสี่ลักษณะที่มีความสำคัญนะฮะเพราะว่าถ้าหากว่าเราเจอแคลเซียมลักษณะนี้เนี่ยก็จะมีผลบ่งชี้ว่าคุณอาจจะกำลังเป็นมะเร็งเต้านมอยู่นั่นเองนะครับสำหรับแคลเซียมแรกครับเราเรียกว่า amorphous calcification นะฮะ ตัวที่สองฮะเรียกว่า coarse heterogeneous calcification นะครับตัวที่สามนะฮะเรียกว่า fine pleomorphic calcification นะครับสามตัวที่ผ่านมาครับก็มีความสัมพันธ์กับการเป็นมะเร็งเต้านมอยู่ที่ประมาณ เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับเพราะฉะนั้นในกลุ่มนี้ฮะก็จะเป็นแคลเซียมเหมือนเม็ดทรายเล็กๆครับแทรกอยู่ในเนื้อเต้านมนะฮะถ้าหากว่าเจอกลุ่มนี้ก็ต้องระวังนะครับ และก็ตัวสุดท้ายครับอันนี้จะสัมพันธ์กับการเป็นมะเร็งเต้านมเกือบเกือบ เก้าสิบถึงเก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เลยทีเดียวนะครับเรียกว่า Fine Linear Branching Calcification ครับ Fine Linear Branching คือแคลเซียมขนาดเล็กครับที่มีลักษณะการเรียงตัวเหมือนกับกิ่งไม้ฮะและก็ให้นึกถึงเวลาแบบตัว กิ่งไม้ที่มันแตกแขนงนะครับเพราะว่าท่อน้ำนมมันก็แตกแขนงเหมือนกับกิ่งไม้ครับเพราะฉะนั้นเนี่ยการที่มันมีแคลเซียมเรียงตัวในลักษณะนี้เนี่ยก็จะบ่งชี้ว่าคุณเนี่ยกำลังจะเป็นมะเร็งเต้านมหรือมีมะเร็งเต้านมแอบแอบแฝงอยู่ในร่างกายคุณนั่นเองนะครับ ก็สรุปนะครับ ภาวะหินปูนเกาะเต้านมนะครับ มีทั้งหมด สอง แบบนะครับ แบบที่หนึ่งนะฮะเรียกว่าเป็นแบบที่ไม่เกี่ยวข้องกับการเป็นมะเร็งเต้านมนะครับ หรือสิ่งที่เรียกว่า benign calcification นั่นเองครับ ก็จะประกอบด้วย skin calcification นะครับ coarse calcification นะฮะ vascular calcification นะฮะ rod like calcification นะครับ milk of calcium นะครับ suture calcification นะครับสำหรับในกลุ่มนี้นะครับ ก็คำแนะนำนะครับ ก็จะแนะนำให้เฝ้าตรวจติดตามและเฝ้าระวังนะครับ ในความเสี่ยงระดับเดียวกับคนปกติทั่วไปนะครับ สำหรับตัวที่สองนะครับก็จะเรียกว่าเป็นกลุ่มหินปูนที่มีความสัมพันธ์กับการเป็นมะเร็งนะครับ ก็คือหนึ่งครับเป็นเรื่องของตัว amorphous calcification นะฮะสองนะฮะเป็น coarse heterogeneous calcification นะครับสามครับเป็น fine pleomorphic calcification นะแล้วก็สี่นะครับ fine linear branching calcification นะครับถ้าหากว่ามีลักษณะแบบนี้นะครับ ก็อาจจะ ต้องทำการเจาะชิ้นเนื้อออกมาครับเพื่อทำการตรวจวินิจฉัยต่อไปนะครับ ว่าคุณเป็นมะเร็งเต้านมอยู่หรือเปล่านะครับ ก็สำหรับในตอนหน้านะครับ หมอก็จะแนะนำเกี่ยวกับเรื่องของการเจาะชิ้นเนื้อนะครับ ว่าเรามีเทคนิคไหนบ้างนะครับ ในการเอาชิ้นเนื้อออกมาครับ เพื่อพิสูจน์ครับว่าในเต้านมของคุณเนี่ยมีมะเร็งเต้านมหรือไม่นะฮะเดี๋ยวเรามาฟังกันนะครับ ก็ถ้าหากว่าทุกคนนะครับทุกท่านนะฮะที่ฟังรายการนี้อยู่นะครับ คุยเฟื่องเรื่องศัลย์นะครับ มีความรู้สึกว่าอยากรู้นะครับ อยากให้หมอเอ่อทำคลิปดีๆเหล่านี้นะครับ ก็ฝากกดไลค์นะครับ กดแชร์นะครับ กด Subscribe นะครับ เพื่อให้คลิปของหมอเนี่ยครับได้ไปถึงคนที่คุณรักนะครับ ถึงเพื่อนๆของคุณนะครับ ให้เขาได้เอาไปดูแลนะครับ ตัวเองนะครับ แล้วก็ดูแลคนที่คุณรักนะครับ ก็หวังว่าทุกคนจะเป็นกำลังใจนะครับ กดไลค์นะครับ กดแชร์นะครับ กด Subscribe นะครับ เป็นกำลังใจให้หมอ ให้หมอสามารถมีกำลังใจมาทำคลิปเหล่านี้ให้ทุกคนได้ดูได้อ่านได้ฟังกันต่อไปนะครับสำหรับวันนี้ครับ คลิปวันนี้ครับก็จบเพียงเท่านี้ครับ หวังว่าทุกคนก็ได้ความรู้กันไปไม่มากก็น้อยนะครับ ถ้าหากว่ามีอะไรก็เข้ามาปรึกษามาคุยกับหมอได้นะครับ สำหรับรายการคุยเฟื่องเรื่องศัลย์วันนี้จบเพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับ